สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .3 ครับวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้คุณครูจะมาสอนแบบฝึกหัดที่ 1.8 นะครับประจำวันที่ 27 พฤษภาคม 2563 กันนะครับ เราไปลุยกันเลย เรามาดูข้อ 1 ครับเขาบอกว่า เขียนวงกลมล้อมรอบจำนวนที่มากกว่าเหมือนเดิมเลยครับในการเปรียบเทียบจำนวนที่มากกว่านะครับอะไรมากกว่าน้อยกว่าเราดูยังไงเอ่ยจำได้ไหมเรามาดูข้อ 1 นะครับ ข้อ 1 เขาบอกว่ามีจำนวน 1,345 กับ 25,403 เห็นไหมครับอะไรมากกว่าครับ หลักเท่ากันไหมเอาง่ายๆเลย อันนี้กี่หลักเอ่ย1 2 3 4 4 หลัก อันนี้กี่หลัก1 2 3 4 5 5 หลัก เป็นยังไงครับจำนวนที่มากกว่า ก็ต้องมีหลักมากกว่าดังนั้นข้อนี้ตอบ นี่ 25,403 นั่นเอง ข้อต่อไปครับข้อ 2 55,345 กับ 5,403 อะไรมากกว่าครับ มันก็ต้องเป็น 50,000 นั่นเองถูกไหมครับ 50,000 มากกว่าพันอยู่แล้วโอเค ต่อไปข้อ 3 ครับ 34,345 กับ 5,100 อะไรมากกว่าครับ ก็ต้องเป็น 30,000 นั่นเองใช่ไหมครับต่อไปข้อ 4 5,263 กับ 11,111 อะไรมากกว่าครับ 5,000 หรือ 10,000 ก็ต้องเป็น 10,000 นั่นเอง นะครับข้อ 5 77,305 กับ 2,403 อะไรมากกว่ากันเอ่ยก็ต้องเป็น 70,000 นั่นเองเห็นไหมครับยากไหมโอ้วันนี้แบบฝึกหัดง่ายมากเลย ไปต่อข้อที่ 2 นะครับ ข้อ 2 เขียนวงกลมล้อมรูปจำนวนที่น้อยกว่าคราวนี้น้อยกว่านะเราต้องดูดีๆ ข้อ 1 เขาบอกว่า 1,234 กับ 23,000 อะไรน้อยกว่าครับ ก็ต้องเป็น 1,000 น้อยกว่าถูกไหม ต่อไปข้อ 2 71,305 กับ 5,903 อะไรน้อยกว่าครับ ก็ต้องเป็น 5,000 นั่นเองต่อไปข้อ 3 91,805 กับ 4,403 อะไรน้อยกว่าครับก็ต้องเป็น 4,403 นั่นเอง ข้อ 4 ครับ 1,300 กับ 13,300 อะไรน้อยกว่าครับคำตอบเลยก็คือ 1,300 นั่นเองและข้อ 5 12,300 กับ 5,400 อะไรน้อยกว่าครับ 12,000 หรือ 5,400 ก็ต้องตอบ 5,400 นะครับก็เสร็จไปแล้ว 10 ข้ออย่างรวดเร็ว อ่ะ ไปดูหน้าต่อไปครับ เรามาดูครับ ข้อ 3 เขาบอกว่า เขียนเครื่องหมาย อะไรครับ เขียนเครื่องหมาย เครื่องหมายนี้เขาเรียกว่าอะไรเอ่ย เขาเรียกว่าเครื่องหมาย มากกว่านะครับ และเครื่องหมายนี้ล่ะ เขียนเครื่องหมาย น้อยกว่านะครับ อ่ะ เรามาดูครับ จำสูตรเมื่อวานได้ไหมครับ ที่คุณครูให้ไป คุณครูให้สูตรไปว่าไงเอ่ย ฝั่งไหนมากกว่า อ้าปากใส่มัน อ่ะ เราลองดูสิ สูตรนี้มันจะยังใช้ได้ไหมอ่ะ เรามาดูข้อ 1 1,255 กับ 49,368 อะไรมากกว่าครับ ก็ต้องเป็น 40,000 ถูกไหม ดังนั้นอ้าปากใส่มันเลย ปัง เรียบร้อย เห็นไหมครับ พอเวลาเราอ่านว่ายังไง 12,055 มันคือเครื่องหมายอะไร น้อยกว่า 49,368 จริงไหมครับ จริง ใช่ไหมครับ ฮะ ไปต่อนะครับ ข้อ 2 12,253 กับ 2,253 อะไรมากกว่าครับ ก็ต้องเป็น 10,000 อ้าปากใส่มาเลย ปึ้ง เวลาเราอ่านเราก็จะอ่านว่า 12,253 มากกว่า 2,253 นั่นเองนะครับ ต่อไปข้อ 3 ครับ 99,999 กับ 9,368 อะไรมากกว่าครับ ก็ต้องเป็น 90,000 อ้าปากใส่มาเลย ปัง มันคือเครื่องหมายอะไร มากกว่านั่นเอง ดังนั้นเวลาเราอ่านเราก็อ่านว่า 99,999 มากกว่า 9,368 นั่นเอง ต่อไปครับ ข้อ 4 5,353 กับ 49,068 อะไรมากกว่าครับ มันก็ต้องเป็น 40,000 แล้วก็อ้าปากใส่มันเองนั่นแหละ ต่อไปข้อ 5 อย่างรวดเร็วเลย 11,255 กับ 9,367 ฝั่งไหนมากกว่าครับ ก็ต้องเป็น 10,000 นั่นเอง ดังนั้นเวลาเราอ่านว่า 11,255 มากกว่า 9,367 นะครับนะต่อไปข้อ 6 3,624 กับ 44,536 ฝั่งไหนมากกว่าครับ มันก็ต้องเป็นฝั่ง 40,000 ก็ต้องเป็นอ้าปากใส่มันเลยนะครับ เวลาเราอ่านเราก็อ่านว่า 3,624 น้อยกว่า 44,536 นั่นเองนะครับ และข้อ 7 ข้อสุดท้ายนะครับ ข้อ 7 2,031 กับ 57,369 อะไรมากกว่าครับ ก็ต้องเป็น 50,000 นั่นเองนะครับ เวลาเราอ่านว่า 2,031 น้อยกว่า 369 นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับแบบฝึกหัดทั้ง 2 หน้านะครับวันนี้แบบฝึกหัดน้อยและไม่ค่อยยากมากด้วยนะครับ ถ้าเห็นคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากกดไลค์กด Subscribe และพบกันใหม่ในแบบฝึกหัดหน้า ขอบคุณครับ